แต่วันนี้ทำวันสุดท้าย แต่คลิปพี่มีเก็บไว้เยอะ
อ๋อค่ะ
แต่นี้พี่เก็บเอาไว้ <laughs> จะได้มีดูเผื่อมาไม่ได้ได้ทำตาม เออ เพียงจะบอกเนาะ อันนี้ที่พี่เอ็มขอถ่ายก็คือว่าเล็บนะคะ ถ้าหนูตัดมุม เล็บหนูจะจิก เนื้อมันจะเยอะ เนื้อมันจะเยอะ หนูจะต้องตัดตรง หนูแช่ได้เลยค่ะ
เข้าห้องน้ำไหมขอน้องเข้ามีห้องน้ำไหมคะ
มีค่ะข้างใน หนูต้องตัดตรง ห้ามตัดเข้าซอก หนูตัดอย่างนี้ อันนี้นะคะ อาจจะมีนิดนึงคือหนังอยู่ตรงนี้เนี่ย หนังอะน่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ย บางทีมันเป็นแบบว่าเศษหนัง อันนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ไม่เจ็บไม่อะไรก็ไม่ต้องไปทำ เลี้ยงเล็บให้ยาวออกมาอย่างนี้ถูกแล้ว กดเราจะไม่หน่วง แต่ถ้าเกิดน้องตัดเข้ามุมเล็บมันจะออกมาไม่ได้ เพราะมันมาติดหนังตรงนี้หนึ่งก้อน หนูจะต้องหนีบหนังแล้วเลี้ยงเล็บให้ยาวออกมาแบบข้างนี้
ค่ะ
แค่สองเท้าเลยนะคะ หนีบหนังตรงนี้ออก เนี่ยมีหนังแห้งหนึ่งก้อน นิดนึงนะ ไม่ได้ก้อนธรรมดานะคะลูก หนังเจ็บกว่าเล็บ ก้อนใหญ่ไหม
อืมเนี่ยค่ะ
อ่ะหนูโล่งไหม
โล่งค่ะ
อ่า หนังหนึ่งก้อน ไปปิดคลิป
อืมเป็นหนังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ